สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำน้ำเต้าหู้นะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงที่คำพรตาลสอนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษกรพลหงษ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
ส่วนผสมของน้ำเต้าหู้มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ถั่วเหลือง ห้าร้อยกรัมค่ะ สอง น้ำเปล่า สี่ถึงห้า ลิตรค่ะ สาม น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลค่ะ สี่ ใบเตยมัดค่ะ การทำน้ำเต้าหู้มีดังนี้นะคะ หนึ่ง แช่ถั่วเหลืองไว้ประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ สอง นำถั่วเหลืองมาปั่นโดยเติมน้ำสะอาดให้ท่วมแล้วปั่นให้ละเอียดค่ะ
นำถั่วเหลืองที่ปั่นแล้วมาปั่นซ้ำสักสองสามครั้ง แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง ต้มน้ำเต้าหู้ด้วยไฟกลางอ่อน แล้วใส่ใบเตยลงไปในหม้อได้เลยค่ะ คอยคนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดมือ จนน้ำเต้าหู้เดือด
มีฟองก็ตักฟองออกด้วยนะคะ
น้ำเดือดให้ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
แค่นี้เราก็จะได้น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพแสนอร่อยไว้ทานเองแล้วค่ะ
การทำน้ำยาล้างจาน มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง หัวเชื้อน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่ง กิโลกรัม สอง เกลือ หนึ่ง กิโลกรัม สาม สารขจัดคราบมัน เอฟ ยี่สิบสี่ หนึ่งพัน กรัม สี่ ผงฟอง หนึ่งร้อยกรัม ห้า หัวน้ำหอม ยี่สิบ ซีซี หก กรดมะนาว หนึ่งร้อยกรัม เจ็ด น้ำสะอาด สิบ กิโลกรัม ขั้นเตรียม หนึ่ง เตรียมน้ำสะอาด สาม ลิตร ใส่เกลือ กวนจนเกลือละลาย สอง น้ำสะอาด เก้า ลิตร ใส่กรดมะนาวและผงฟอง กวนจนละลาย ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ใส่หัวเชื้อน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ลงในภาชนะ กวนไปในทิศทางเดียวกัน จนหัวเชื้อแตกตัวเป็นสีขาวขุ่น หรือใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สอง ใส่น้ำเกลือที่เตรียมไว้ในขั้นเตรียมจำนวนครึ่งหนึ่งลงไป กวนต่อไปอีกประมาณ ห้า นาที สาม ใส่น้ำที่ผสมผงฟองและกรดมะนาวในขั้นเตรียม เทลงไปช้าๆจนหมด กวนต่อไป ห้า นาที สี่ ใส่ เอฟ ยี่สิบสี่ ลงไป กวนต่อไปอีก ห้า นาที จะได้น้ำยาที่ขาวขุ่น ห้า ใส่น้ำเกลือที่เหลือลงไปจนหมด กวนต่อไป ห้า นาที ใส่สีผสมอาหาร ใส่หัวน้ำหอม กวนต่อไปอีก ห้า นาที จนสีละลายจนหมด จะได้น้ำยาที่มีความหนืดและข้น หก วางพักไว้ เพื่อให้ฟองยุบตัว แล้วนำไปบรรจุขวด ครูที่ปรึกษา นางอัญชลีสวัสดิ์ชัย และนางยุวรี ประทีปยุวพัฒน์
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มนักเรียนทำน้ำสมุนไพรกระเจี๊ยบจี๊ด มีสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กหญิงสายฝนบุญมี สอง เด็กหญิงณัฐประภัสดีปัญญา และ สาม ดิฉันเด็กหญิงมนัสนันตันสุข ครูผู้ดูแล ครูสัญชนกสมฟั่น และครูพันนภาตายะค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำน้ำกระเจี๊ยบจี๊ดมีดังนี้ หนึ่ง ถ้วยตวงหนึ่งชุด สอง ถ้วยชามสามใบ สาม หม้อหนึ่งใบ สี่ เตาแก๊ส ห้า กระเจี๊ยบแห้งสามกำมือ หก ขวดน้ำพลาสติกสี่สิบขวด เจ็ด พับพีหนึ่งชุด แปด น้ำตาลหนึ่งพันสองร้อยกรัม เก้า เกลือป่นครึ่งช้อนชา สิบ กระชอนหนึ่งชุด สิบเอ็ด ผ้าขาวบางหนึ่งผืน สิบสอง น้ำเปล่าปริมาณสามลิตร ขั้นตอนการทำน้ำกระเจี๊ยบจี๊ดมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ครบ สอง ล้างกระเจี๊ยบแห้งให้สะอาด สาม ต้มน้ำเปล่าจนเดือด แล้วนำกระเจี๊ยบแห้งใส่ลงไปในหม้อ สี่ ใส่เกลือป่นและน้ำตาลลงไปในหม้อ คนน้ำจนเดือด ห้า ปิดแก๊สรอจนน้ำกระเจี๊ยบเย็น เพื่อเตรียมบรรจุลงขวด หก บรรจุน้ำกระเจี๊ยบลงขวด และติดสติกเกอร์เพื่อเตรียมไปส่งสหกรณ์โรงเรียน แล้วเราก็จะได้น้ำกระเจี๊ยบจี๊ดแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีบไส้หมูค่ะ ขอแนะนำส่วนประกอบของเครื่องปรุงก่อนนะคะ น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ กระเทียมที่โขลกแล้ว รากผักชีที่โขลกแล้ว หมูบดผสมหมูเด้ง ผักชี และแผ่นเกี๊ยวค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ นำเนื้อหมู รากผักชี น้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วดำที่เราเตรียมไว้นะคะ นวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมแผ่นเกี๊ยวและส่วนผสมสำหรับห่อ พร้อมกับเตรียมน้ำเปล่าใส่ถ้วยไว้เล็กน้อยค่ะ แล้ววางแผ่นเกี๊ยวลงบนมือนะคะ ตักใส่ประมาณสองช้อนชา แล้วรวบจีบให้สวยงามค่ะ วางขนมจีบลงในหม้อนึ่งเลยนะคะ พรมน้ำให้ทั่ว นำไปนึ่งประมาณ สามสิบ นาที ใช้ไฟปานกลางจนสุกค่ะ ในขณะที่เรารอขนมจีบในหม้อนึ่งนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มกันค่ะ จะมีซอสเปรี้ยว น้ำตาล และซีอิ๊วดำค่ะ นำผสมคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอขนมจีบนึ่งจนสุกแล้วใช่ไหมคะ จัดใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ โรยกระเทียมเจียวและผักชีพร้อมเสิร์ฟแล้วนำไปจำหน่ายกับสหกรณ์โรงเรียนของเราได้เลยค่ะ
ฐานการเรียนรู้กิจกรรมสืบสานเส้นสายลายหลงลี้ ฐานการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมของการย้อมผ้าจากสีธรรมชาตินะครับ วันนี้เราจะมาพบกับการย้อมสีจากผลฟักข้าว เป็นพืชที่ทางโรงเรียนได้ปลูกไว้นะครับลำดับแรกนักเรียนก็จะไปเลือกผลฟักข้าวที่คิดว่ามันจะให้สีกับนักเรียนครับ ทั้งที่เป็นฟักข้าวที่มันสุกแล้วออกลูกสีส้ม แล้วก็ฟักข้าวที่ ห่ามๆนะครับกึ่งๆสุก นักเรียนก็จะนำเอาฟักข้าวมาผ่า แล้วก็คว้านเมล็ดข้างในออกมา หรือว่าเนื้อฟักข้าวข้างในออกมา แล้วก็นำมาปั่นเพื่อที่จะนำมาคั้นกับผ้าขาวบาง เพื่อจะให้ได้สีของผลฟักข้าวออกมา แล้วก็เตรียมฝ้ายที่นักเรียนจะนำมาสำหรับการย้อมกับน้ำฟักข้าวที่เราคั้นกับผ้าขาวบางเมื่อกี้นะครับ สีที่ออกมาของผลฟักข้าวก็จะได้ออกเป็นสีเหลืองตูนตูนสีส้มออกน้ำตาลนะครับ ที่เป็นสีส้มก็จะได้จากฟักข้าวที่สุกแล้ว แล้วก็ที่เป็นออกสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นฟักข้าวที่ยังไม่สุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ได้เรียนรู้พืชที่สามารถนำมา ย้อมสีนะครับเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนของเรา อีกหนึ่งกิจกรรมของฐานการเรียนรู้การย้อมสีธรรมชาติโดยการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติวันนี้เราจะมาทำผ้ามัดย้อมจากขมิ้นนะครับโดยที่เราจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆทั้งน้ำขี้เถ้าน้ำสารส้มนะครับที่จะนำมาทำผ้ามัดย้อมขั้นตอนแรกก็ปั่นขมิ้นที่เราเตรียมมากรองด้วยผ้าขาวบางแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนรับอุปกรณ์เป็นผ้าฝ้ายสีขาวคนละหนึ่งผืนยางรัด ไปมัดทำให้เกิดลวดลายต่างๆแล้วก็นำไปย้อมกับน้ำขมิ้น นะครับที่เราได้เตรียมไว้ แล้วก็นำเอาไปจุ่มกับน้ำขี้เถ้าเพื่อทำให้น้ำขมิ้นมีความเข้มขึ้นออกเป็นสีส้มสีน้ำตาลแล้วก็นำไปจุ่มกับ น้ำสารส้มทำให้เกิด ความสว่างของสีเกิดขึ้นนี่ก็เป็นชิ้นงานของนักเรียนครับที่ได้ ทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติจากขมิ้นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติวันนี้นักเรียนจะได้ไป เลือกนะครับพืชที่คิดว่าจะให้สีได้ในธรรมชาติ จากบริเวณโรงเรียนนักเรียนวันนี้ได้เลือกเอาผักตำลึงที่คิดว่าน่าจะได้สีเขียวนะครับแล้วก็นำเอาไปผสมกับน้ำขมิ้นนะครับที่เราได้ย้อมไปเมื่อครั้งที่แล้วนะลองดูว่าสีมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสีที่เกิดขึ้นจะได้สีเหลืองที่มีความสว่างมากกว่าสีขมิ้นในการทำครั้งที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในขั้นตอนกระบวนการสร้างสรรค์งานนะครับเพื่อเตรียมสำหรับการนำไป ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของเราและนี่ก็เป็นผลงานนะครับกระเป๋าจากสีธรรมชาติที่ได้จากการมัดย้อมในครั้งที่แล้วของนักเรียนเป็นกระเป๋าหูหิ้วอเนกประสงค์ที่สามารถนำใส่สิ่งของต่างๆและก็หิ้วไปสถานที่ต่างๆได้นะครับนี่ก็จะเป็นสินค้าของสหกรณ์ร้านค้าของทางโรงเรียนนะครับทางฐานการเรียนรู้สืบสานเส้นสายลายโรงเรียนก็จะเป็นอีกหนึ่งฐานที่เป็นฐานการผลิตผลงานและสินค้าให้กับสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศครับ
ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ในฐานการเรียนรู้นี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กระบวนการการปลูกพืชผักสวนครัวด้วยตนเอง ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน วิธีการปลูก การดูแลรักษา การกำจัดวัชพืช เพื่อให้พืชผักเจริญเติบโตงอกงาม ออกผลผลิตตามที่เราคาดหวังไว้ แล้วนำไปจำหน่ายโดยผ่าน กระบวนการสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน โดยเน้นการปลูกพืชผักปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
การทำสับปะรดกวน วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง สับปะรด สอง น้ำตาล สาม กระทะสำหรับกวน วิธีการทำสับปะรดกวน หนึ่ง ปอกเปลือกสับปะรดแล้วนำไปปั่นให้ละเอียด สอง ตั้งกระทะ นำสับปะรดและน้ำตาลกวนให้เข้ากัน ใช้ไฟกลางประมาณ สามสิบ นาที สาม เมื่อเนื้อสับปะรดเริ่มเหนียวและไม่มีน้ำ ยกกระทะออกจากเตารอให้เย็น สี่ เมื่อสับปะรดเย็นแล้ว จึงตักใส่ภาชนะให้เรียบร้อย
การทำน้ำยาซักผ้า มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ เกลือ ผงฟอง เอ็น เจ็ดสิบ ซัลโฟพอล เอฟ ยี่สิบสี่ กันเสีย น้ำหอม สี ไม้พาย ถังน้ำ กวนเฉพาะ เอ็น เจ็ดสิบ ห้านาทีสอง เติมน้ำเกลือที่เตรียมไว้ สอง สาม เติม เอฟ ยี่สิบสี่ ซัลโฟพอล กันเสีย น้ำ ห้า ลิตรผสมผงฟอง น้ำ ห้า ลิตรผสมสี น้ำด่าง น้ำสมุนไพร กวนอีก สิบ นาทีสี่ เติมน้ำเกลือส่วนที่เหลืออีก หนึ่ง ลิตร และหัวน้ำหอมลงไป กวนอีก ห้า นาที ห้า พักไว้อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้ฟองยุบตัวแล้วจึงบรรจุขวด
น้ำยาซักผ้าของเรา
การปลูกพืชในกระถาง การปลูกผักบุ้ง วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ สอง กระถางเพาะปลูก สาม ดินสำหรับปลูก ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำดินใส่กระถางให้เต็ม สอง หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป สาม พรมน้ำให้ทั่ว การปลูกผักแบบต้นกล้า วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กระถางเพาะปลูก สอง ต้นกล้า สาม ดินสำหรับปลูก ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำดินใส่กระถางให้เต็ม สอง นำต้นกล้ามาปักลงดินในกระถาง การเพาะถั่วงอก วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เมล็ดถั่วเขียว สอง กระถางปลูกต้นไม้ สาม ผ้าขาวบาง สี่ น้ำร้อน ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ล้างเมล็ดถั่วเขียวให้สะอาด สอง แช่เมล็ดถั่วเขียวด้วยน้ำอุ่นหนึ่งคืน สาม นำผ้าขาวบางมาไว้ที่ก้นกระถาง สี่ นำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไป ห้า ปิดฝาถังให้สนิทแล้วนำไปไว้ที่ทึบแสง หก รดน้ำเช้า กลางวัน เย็น เป็นเวลาสามวัน เจ็ด นำหัวงอกออกมาล้างน้ำ แปด สามารถนำไปจำหน่ายได้เลย